ภาพรวมการลงทุนประจำวันแต่ละสินทรัพย์ 24 กันยา 2568 ดัชนีดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 อ่อนตัวลง 1% เมื่อคืนนี้ พาวเวลประธาน Fed ไม่ส่งสัญญาณการลดดอกเบี้ย เท่ากับเป็นข่าวร้ายและส่งผลให้นักลงทุนเทขายหุ้น เอเชีย ตลาดเอเชียปรับตัวอ่อนแรง MSCI Asia Pacific ลดลงเล็กน้อย ตาม Wall Street ที่โดนแรงกดดันจากความไม่แน่นอนทางนโยบายการเงินสหรัฐอเมริกา ทองคำ ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงสุด โดย Gold Spot เช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ 3,762 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ได้รับแรงหนุนจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่า ความคาดหวัง Fed ที่ลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมในปีนี้ ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอ่อนค่าลงเล็กน้อย ปัจจัยที่ยังกดดันดอลลาร์ได้แก่ความคาดหวังเรื่อง Fed จะลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่แสดงสัญญาณชะลอตัวลง คริปโตเคอเรนซี ตลาดคริปโตถูกแรงขายหนักหรือ Red September บิตคอยน์ร่วงต่ำสุดใกล้ 111,000 ดอลลาร์สหรัฐ ก่อนกลับฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อย และยังมีแรงกดดันจาก sentiment ลบทั้งกฎระเบียบในยุโรปและสหรัฐอเมริกา